ซึ่งช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงนะครับให้กำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวภาคใต้ที่กำลังประสบอุทกภัยสิเป็นอะไรไปฟังกันเลยครับ
รู้สึกว่าก็เห็นใจชาวบ้านนะคะที่น้ำท่วม แล้วก็น้ำท่วมปีนี้ก็ท่วมสูงมากค่ะ คือทำให้ทุกอย่างมันเสียหายเยอะ แล้วก็ได้รับผลกระทบเยอะทั้งคนสัตว์ แล้วก็แถวชาวบ้านที่อยู่ละแวกก็ได้รับผลกระทบเยอะมากเลยค่ะ จากทางฝั่งอีสานนะคะ คือก็จะมีมูลนิธิที่แบบว่า เอ่อไปช่วยเหลือเราก็สามารถสมทบทุนบริจาคกับเขาไปได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับการให้กำลังใจนะคะก็คือก็เหมือนสมมติว่าถ้าเป็นโซเชียลก็อยากให้คนไทยให้กำลังใจสำหรับน้ำท่วมภาคใต้เยอะๆค่ะ เพราะว่าเอ่อจิตใจของคนที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายมันก็รู้สึกสูญเสียทุกอย่างประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างเช่นเราก็สามารถแชร์โพสต์ที่เกี่ยวกับน้ำท่วม แล้วก็สามารถให้กำลังใจเป็นผ่านการโพสต์ข้อความประมาณนี้ค่ะทำให้แบบเขาได้รู้ว่าเออทางภาคต่างๆ ก็สามารถให้กำลังใจภาคใต้ได้
ก็เห็นข่าวน้ำท่วมจากหลาย ๆ ช่องทางที่เห็นมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจากใจคนไทยด้วยกันก็รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็มีบางคนเขาก็มีธุรกิจของเขานะคะเขาก็โดนน้ำท่วมซัดหายไปหมดเลย จากใจคนไทยด้วยกันก็ ถ้าเราลงใต้ไปได้เราก็อยากจะลงไปเลยค่ะ เราอยากจะช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะนำสิ่งของไปบริจาคอย่างเช่น แบบพวกอาหาร น้ำดื่ม พวกอาหารแห้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างน้อยให้พวกเขาได้มีอะไรกินค่ะ เพราะว่าเห็นข่าวแล้วบางคนก็ยังไม่มีข้าวกินก็ยังมีค่ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนที่น้ำท่วมนะคะ คุณไม่เหลืออะไรเลย พวกเราก็ไม่รู้อยากจะให้กำลังใจยังไงดี แต่เราก็ยังเหลือกันและกัน แล้วก็ยังเหลือกำลังใจที่จะส่งมอบให้กันต่อไปนะคะ